สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกชมพูบิวตี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกชมพูบิวตี้ของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย ด้านหน้านะคะจะเป็นทรงกลีบแฉกๆนะคะ และด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู นะคะ เป็นเบอร์สองค่ะ จะใช้เป็นสีชมพูกากเพชรนะคะ ตัดออกมาสี่เส้น ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ เราก็มาเตรียมกรรไกรค่ะ เหรียญบาท แล้วเราก็มาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านแบบนี้เลยค่ะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง จากนั้นก็จะรวบริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่เป็นกากเพชร เราก็จะหันมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ที่ไม่เป็นกากเพชรนะคะ แล้วก็พับลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยเลยค่ะ จะได้ด้านสั้นและก็ด้านยาว ต่อจากนั้นก็จะมาทำฐานสี่กันค่ะ หยิบออกมาสองเส้นก่อน เอาริบบิ้นที่ด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านหน้าแบบนี้ เส้นนี้นะคะเป็นเส้นที่หนึ่ง และเส้นนี้เป็นเส้นที่สองค่ะ เราจะเอาเส้นที่สองคล้องไปที่เส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สามจะมาคล้องข้างล่าง เส้นที่สองแบบนี้ และเส้นที่สี่ค่ะ จะนำไปลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่งนะคะ ลอดไปนะคะ จากนั้นก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ค่ะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามที่อยู่ด้านนอกนะคะ ให้เข้ามาอยู่ข้างในเส้นที่สี่แบบนี้ จากนั้นก็ดันริบบิ้นเข้าไปแล้วดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ ที่เตรียมเอาไว้มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นจะเป็นคู่นะคะ เห็นไหมคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราจะใช้ด้านสั้นนะคะ ข้างบนนี้พับลงไปข้างล่างค่ะ เส้นขวามือนี้พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ลอดไปที่ช่อง แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ พอเสร็จแล้วเราจะหันริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนี้ เราจะเอามาใส่ตามช่องนี้นะคะ เป็นการเก็บเหรียญอีกรอบค่ะ จะใส่แบบนี้นะคะ ดึง เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอทำครบทั้งสี่ด้านแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ต่อจากนั้นจะหันริบบิ้นมาด้านนี้ จะเริ่มต้นพับคือเส้นด้านบนนี้นะคะ พับไปด้านหลังไปทางขวามือค่ะ ตรงนี้บีบให้เป็นรอยเลย นี่นะคะ ต่อจากนั้นก็จะพับริบบิ้นลงมาให้ขนานกับตัวสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ และปลายของเขาโค้งไปด้านหลังค่ะ เสียบเข้ากับช่องด้านหลัง ตรงข้างๆของเขานี่นะคะ ปลายจะมาโผล่ด้านบนทีนี้ก็ดึงค่ะ จะกลายเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ที่อยู่มุมของสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปเส้นที่สองเหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลังไปทางขวามือนะคะ บีบตรงนี้ให้เป็นรอยเลย พับลงมาข้างล่าง โค้งปลายเสียบเข้ากับช่องด้านข้างค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอถึงเส้นที่สี่นะคะ จะกลายเป็นเส้นคู่ เห็นไหมคะ เราจะปัดเส้นด้านหน้าค่ะ ลงมา แล้วก็พับเส้นด้านหลังเหมือนเดิมเลยค่ะ พอทำครบทั้งสี่ด้านนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราจะพับกลีบแรกด้วยริบบิ้นด้านซ้าย เส้นนี้นะคะ พับลงมาก่อน พับริบบิ้นไปทางซ้ายมือขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ ตรงนี้บีบนิดหน่อยค่ะ เอานิ้วชี้ดันไว้ จากนั้นจะม้วนริบบิ้นนะคะ ไปด้านนอก ให้เป็นทรงเกลียวแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องตรงกลางนี้เลย ปลายของเขาก็จะมาทะลุข้างล่างนี้นะคะ ทีนี้ก็ดึง เวลาดึงเราชอบกลีบที่ใหญ่หรือเล็กนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้ ม้วนนิดนึงให้ได้เป็นกลีบประมาณนี้ค่ะ ใครจะให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ หรือเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ เหมือนเดิม เส้นที่สองคือเส้นซ้ายมือตรงนี้ปัดลงมาค่ะ พับโค้งขึ้นไปทางซ้ายมือนะคะ ขึ้นด้านบน แล้วก็ม้วนเกลียว เสียบเข้ากับช่องตรงกลางค่ะ ปลายก็จะมาทะลุด้านล่างนะคะ และทีนี้เราก็ ค่อยๆดึง แล้วก็จับตรงเกลียวตรงนี้ด้วยนะคะ ดันเข้าไปด้วยช่วยเขาด้วยค่ะ ให้กลีบเขาสวยงาม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เหมือนตัว เอส นะคะ ทีนี้เราก็ทำอีก สองกลีบให้ได้แบบนี้เลยค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบให้เขาเท่าๆกันค่ะ เพื่อความสวยงาม นะคะ กลีบนี้จะใหญ่นิดนึง ก็ดึงลงมา นิดนึงให้เท่ากับกลีบอื่นนะคะ พอเราเห็นว่าสวยงามเรียบร้อย เดี๋ยวจะมาทำ กลีบด้านข้างค่ะ โดยจะพับริบบิ้นมาด้านหน้าให้เป็นเกลียวนะคะ หนึ่งเกลียว นะคะ หรือหนึ่งม้วน และพับลงไป ม้วน เป็นม้วนที่สองแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องข้างหลัง แต่เดี๋ยวเรา มาตัด นี่นะคะ ริบบิ้นส่วนที่เกินออกก่อน ตัดก็ให้มีความยาวเกินมานิดนึงนะคะ เพื่อ เวลาเราสอดจะสอดง่ายแบบนี้นะคะ เอาริบบิ้นสอดง่ายๆ ถ้าเกิด ตัดไม่ดีก็จะสอดเข้าไปข้างใน เห็นไหมคะ ตัดทั้งสี่ด้านเลย อ่าทีนี้มาทำใหม่ค่ะ โค้งปลายมา ด้านหน้า หมุนเป็นเกลียวเลยนะคะ หรือวน สองรอบ นี่ค่ะ แล้วใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านหลังนะคะ ตอนดึงให้เราคอยจัด ตัวริบบิ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะให้จัดตัวนี้ ด้านซ้ายมือ หมุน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 ช่วยเขาด้วยค่ะ นะคะหมุนไปด้วยแล้วก็ ดึง ก็จะได้เป็นรูปทรงของ กลีบแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะทำเป็นกลีบเลี้ยงของดอกไม้ของเรา ก็จะเป็นกลีบน้อยๆนะคะวนมาด้านหน้า สองรอบนะคะแล้วก็เสียบเข้าไป ช่องข้างหลัง แล้วอย่าลืมว่า เราจะต้องช่วยเขาตรงนี้ด้วยนะคะ ม้วนไปด้วยเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะไปให้ครบทั้งสี่กลีบเลย พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะเราก็มาดูค่ะว่ากลีบทั้งสี่กลีบเขาเท่าๆกันหรือยัง ถ้ายังไม่สวยก็มา จัดให้สวยงามค่ะ พอสวยงามเรียบร้อยหันมาด้านนี้นะคะแล้วก็ เอากรรไกรตัด ให้กระชับเลยค่ะ คือตัดให้ชิดเลยนะคะ และพอเราตัดชิดแบบนี้ กลัวว่าริบบิ้นจะ กระเด้งออกมาเราก็นำเอาเทปใสค่ะมาแปะช่วงตรงกลางนี้นะคะ เราก็ได้ดอกชมพูบิวตี้นะคะสวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นดอกไม้เล็กๆแล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ